ที่ไปนอนเมื่อคืน
ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนทุกคน มันนี่พอพอช่องแม่บ่าวลุงมันนี่ แม่บ่าวลุงมา งานวันเกิดลุงบอย
เพราะว่าหลังจากที่กินเพชรแล้วจะกินของหวาน จนเช่าเพชรนะก็สิมากิน
ป้าเพชรแห้งที่รอ จะผ่าเพชรมันนี่
กินเพชรแล้วก็จะมาอมเทียนเจ๊มาพี่ ขึ้นมานั่งพี่เร็ว
อ่า
ๆเร็ว
แม่น
ขึ้นมา
ไปเลยเจ๊
มานั่งพี่
แม่น
คือลม
แม่น
ในของมัน
ขึ้นมานั่งพี่ข้างล่างน้องมินนี่
มันนี่แซ่บ
มีสีชมพูสีแดง
ใช้เนี่ยปาด
มันก็มีอยู่เด้ใจกี่ดอก
งาน น้ำเจด
เตรียมงานวันเกิด
เด้ผู้ลุงถือน่ะ เออ
ำน้ำเมนเพื่อเอาจาก
เอาลูกละ
ของลุง อาน้องมินนี่ แม่น
วันวันดี
ยับขึ้นมา
วันเกิด
แม่น
ครบรอบจะ
ยี่สิบบ้านนี่ปลาลุงเนาะ
แม่น
ปลาลุงไว้
สามสิบสาม
ครบรอบสามสิบสามปี
แม่ติ
เรียก
แล้วสามสิบสามเนาะให้สองไปไหนเนาะ
สามสามมาเดียวกับเฮานี่แท้
แม่น
เทนเลยเดี๋ยวอย่าลืมแต่วันเกิดสามนะเทน
แม่น
วันนี้วันที่เศร้า สามบ่
กินเลย
มันไม่มันเกิดมีแต่วันตาย
บ่มีวันตายมีแต่วันเกิด
ตายมีแต่วันเกิด
ป้าเจ้ เจ๊สายเว้า
บาทละสิวะ
อ่ายันบ่ทันเว้าโลดเอาผิด
พี่ย่ามาพี่ดำดำย้อนมาพี่
มัน
ก่อนใหญ่เขาว่า
บอกก่อนน้อยเอา
ต้องใช้เป็นไอ้เป่าเนี่ยถ้าจะได้ใส่กล่องเมื่อย
ยิบเพิ่มก็ได้
ง่าย
แมน
ก่อนพิเศษ
เป่าเนี่ยอะไรพลาสติก
ตัดของเจ้าก่อนน้องมิ้น
ฮะ
ปกติยังกินบ่เป็น
เป็นยังเอ้ยกินแทน
อ๋อได้ได้ได้ อัน
กินมื้อแรกเลยกา
ทดแทนที่บ่ได้ไปกินซีน้ำมันนี่
นะกินแล้วมื้อแรกก็
อ้าวไป
โอ้ย ด้วยความเป็นห่วงเป็น
ร้องเพลงเองเด้อเมนเด้อ
แม่น ลมแต่อยู่อยู่บ่เด้
เป่าอยู่เด้อ
สีลมๆบ่ บางว่าให้แน่
อ่า
ที่บางวังไว้ก็ได้
เฮ้ยมือ
บัดตอนกินน่ะคือบ่ได้ลมบัดตอนมันนี่บ่ลมมาอีกเลย
โอ้ยบังกับบังอยู่
โอ้ขามาคุณ
โอ้
อยู่
แมน
ไว้มือขางเมียเป็นมือ
เอาเมื่อแล้วบอลเขาทีมมอนพรใส่
มันดังแบบไหน
น้อยๆแต่ก็อบอุ่นได้แหละ
เป่าเป่า
เป่าร้อยเป่าเป่าโลกของเจ้านะ
อืม
เป่าเองกินเองด้วยนี่มีแต่น้ำลายนี่
เป่าอีก
ร้องเพลงเลยไหม
Happy birthday
to you
Happy birthday
ตบมือ
ตบมือได้ไหมหน่อย
มันบ่มีใครตบมือเลยมันคนไว้กับข้ามือ เอากินของเจ้านะผู้เดียว
อืม
อีร้อยมาอีร้อยมาเขียวห่างล่มออกในเขียวห่างเบิด
เอาตัดนะแม่จะเป่าแล้วล่ะของเจ้า
ตัดนี่ตัด
อืม
มีให้ใคร
พระสิทธาซีมของเจ้า
ตัดไปเลย
ร้อยตันละมั้ย
อืมกำลังกำลังมา
ตันให้ลุงพูด
กำลังเบิด
ซีมึงดู
กำลังเป่า
โอ้
เลี้ยวขางลง
ไปทางคุณลูก
นี่ยามาพี่ยามา
อย่า
แม่ไม่ได้ก็ได้
เลี้ยวขาง
สร้างเบื้องหลัง
เลี้ยวขางลง
แม่น
คุณนายอยากเข้ารอบเอ่อจ่ายค่าบัตรมาเด้อ เขารอบผ่า
แต่น้ำสองอันตี้
กินก่อนเด้อทางนี้เด้อ
ก็เกินไปดอก
กินแล้วแหละ ก็กินแล้วหมดเลยนะ
ใส่ประเด็กแล้ว
อ่าเจ้า
นับเสกตี้สามสิบสอง
อืม
สามสิบสาม
ขีดจูดอะไรบีบบีบ
กันได้ใส่ปนามก็มุนมาเล่ถี
ใช้ของมินนี่นะ
เรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยแล้ว
มาเรียบร้อย
เป่าไปเรียบร้อย
ลุงกินน้ำเลยเด้อ
ของมาต้านะใส่ร้ายก็โหอีเทียน
แม่น
อันนั้นของเมาต้าบ่
ว่าแล้วเนี่ยยังบีกลับไปจะบุกแป้นน่ะตื่นว่ะ เรือมึงวะ
ป้าป้าช่องป้านี่แผนกที่รอกินเนาะ ก็อยู่ไกลเลย
เห็นแต่แขวกับตามองมอง
เนี่ย
อืม
ไปนั่งนะแม่ผมมีหมวกไม่มีหมวกคือไปนั่งเทิงได้แหละ
มันไปมีความรักกับสีชมพู
อ่ะลองเพลงให้ลุงฮิบนะแม่ลูก
น้อง
เป่าใหม่
อืม
อ่าซื้อซื้อบ่เห็นเป่าใหม่ ซื้อกำลังมาหลัง
แม่น
ตาลองตา
ฮะ มาได้สิลองเป็นหวาน
ลอง ลองมี
แม่
Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday to you
ลองเลยแม่มินนี่
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
เอาไว้ไว้นะแม่
ป้าป้า
เยอะทุกวันที่ทานเนี่ย
อืม
อธิษฐานแล้ว
นกเมื่อคืนละที่ทานตัว
เลี้ยวเลี้ยวตอน
เป่าใหม่บ่
เว้ย
เอาตัดของไปก่อนตัดเจ้าบอก
อาจารย์นะแม่เอ้ย
นี่จาน
ใครจะกินก้อนไหนสีมา
ตาไหนหวานเลยไม่ลอย
อันไหนมาอีร้อยอีร้อยกินก่อน อีร้อยซิมก่อน
ชิมเลยตาไหนหวานเร็ว
นี่เร็วยิ้มกินก่อน
ตัดก่อนไหน
อันได้ฮะ
กระตัดระวังกับแบง
ก็เรียกว่าก็เรียกว่าจัดตอนมืดๆจะใส่ใส่ไฟแสงสียังยิบยิบ
ตั้งใจแล้วมันก็ได้ของ
เอาตามสะดวกกัน
เครื่องบ่เปื้อน
จ้าเจ้าก็จานใหญ่แต่เอาเป็นก้อนเลยเด้อ
เออ
ต้องตัดอะไรมาต้องตัด
เอามินนี่มาให้ลุงซะ
เฮ้ยมันจะกว้างได้ลุงยังบอก
มีได้ตัวไหน
อันนี้ลุงตัดแบบได้ซะนะ
เอออยู่น้ำลุง
นี่อันเดียวนะบอเนี่ยตัด
แม่น
เค้กเค้กบอลนี่เอ้ยตัดอันเดียวโอ้ยขาเอ้ย
เป็นสภาพจังซี่
ก็เละก็บอก
เดี๋ยวถามนะลุงอย่ากินไรเด้อไอ้ไปขึ้นนะ
ได้ยินอยู่ว่าแม่บอกให้กินละลายเด้อ
ตัดกินเลยไม่ต้องตัด
งานวันเกิด
เอียงไอ้จัว
ลุงบอย
ไอ้ร้านทอด
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาตะ
อาจารย์ใหญ่ก็โหอีกได้
เอาเป็นก้อนรถยังวะ
เป็นได้
เอาบ่เจ้าหายก่อนนี่
แซ่บเยอะ
เอาหายก่อนเด้อ
ยิ้มก่อนนะใส่
อามาจานนะ
อาจารย์อาจารย์ฮ่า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 
จะสิกินหมดบ่เด้เนาะ
อืม
เออถาม
มาจานเด้อปลาลูก
ถามแล้วมันกินเอาเนี่ยจะตัด
คือบนบเอาลูก
ได้หนูเอาไว้
อันอันอันไหนกินได้ด้วยจ้ะ
เพิ่ม
จะส่วนกินแล้ว
มันสิไอ
จะสิตัดตัวไหน
ตาค้อนว่าเราหมากยง
แต่เอาบวงสระบไดให้ได้
แล้วมันเราไม่คือ
หัว
โซ่
เซรี
อืมตัวนี้
อีเดือนคือเดือนดีวะ
มันอร่อยนะ
แม่นแม่นสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
ทามินนี่
กระทะแล้ว
ป้าบตะเออนั่นติลุงมีแล้วท่าแล้วนะ
ได้บ่
แค่อ้าว
อยากกินน้
สิ
ตรงนี้แซ่บบ่
ำลุงแล้วก่อนลูก
น้ำก่อยพี่จอยไปแซ่บได้นี่
รถยังอีหน่อย
อืม
ตลดช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตหมดเลย
ช็อกโกแลต
ของลูกสาวนี่แมันครีมหมดจ้ะ
ครีมยังครีมล็อกหรือครีมครีมเข้า
อันนี้น่าสิเป็นครีมข้าว
อ้าวเขาดังละ
โอ้ย
โอ้ยได้หนวดบาทนี่
เอากระดาษทิชชู่เสร็จนะลูก
เนี่ยบะถิมนะบวงนะ
ตัดให้ลุงทั้งหลังเลยไม่ลอย
คือทิม
แซ่บบ่แซ่บบ่กูซิมก่อนใช่ไหม
โอ้ยอันนั้นเขาต้องว่าพูด
อืม
จะมาปี้พูดน่ะม่วงกันใหญ่กว่าหมู่
เต้ใหญ่ใจ
ป้าตัวเจใหญ่บ่แม่น
แบบโปร
อ่ะ
ตัดแล้วเราไปอ่ายกไปเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยพยา
มายากนั่นแหละเนาะ
มิน
อืม
ไปเอานาจารย์นาจารย์น่ะ
นี่หวานเอาใหม่เอาใหม่
ตัด
นี่หวานมาไหมมาไหม
ตัดให้ร้านให้ลุงนี่
ท่านว่าให้น้องสิตัดกับบ่ตัดจะเถื่อ
เอาทาตัวนี้หวาน
ลุงนี่ท้าตัวนี้อยู่นี่แม่น
เอามัน
ค่อย
อันนี้ก็นี่มาหวาน
นะสีชมพูนะเออสีชมพูนะอยาก
สีแดงมันรสเดียวกันจากแรกจะอันนี้อาจจะเป็นอะไร
สตรอเบอรี่มาจัดสีชมพู
เออ
รถข้างหรือรถดี
เป็นช็อกโกแลตนี่เลยนี่ช็อกโกแลต
มานี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งแม่บลุงพี่น้องสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่